สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับผมเช่นเคยครับคนผู้เก่ามาอีกแล้วครับ วันนี้พามาชมกับเจ้าวีโก้นะครับปัญหารถตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับนี่มาดูกันคันนี้ลื้อกันจะๆนะครับ เดี๋ยวเที่ยวอยุ่เพิ่ง <coughs> เอออ่ะนี่ปัญหาตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับเบรกหลัง ไม่เท่ากันนะครับ เพราะอะไรนะครับนี่มาดู พี่ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็น เป็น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 น้ำมันเฟืองท้ายนะครับสรุป เบรกไม่รั่วนะครับนี่ ลูกสูบเบรกยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ นี่ไม่มีรั่วนะครับปั๊มเบรก แม่ปั๊มไม่รั่วครับ รั่ว ปัญหาคืออันนี้เป็น เพลาขับนะครับ นี่ เอเเลยครับคุณนะ อ่ะเดี๋ยวให้ทิวทิวล้างก่อนแล้วก็ลื้อ มาดู ผลทดสอบนะครับนี่ นี่ครับวงแดงมาเลยครับล้อหลังฝั่งขวานะครับเบรกบยูครับผม นี่ตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับนี่ใบตรวจสภาพแน่นอนถูกต้องนะครับ ค่าที่ได้นี่ครับ มันไม่ผ่านนะครับล้อหลัง ก็เกิดจากนะครับ หน้านี่ครับเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก <coughs> ซีล เฟืองท้ายนะครับซีลเฟืองท้ายเพลาข้างนะครับฝั่งนี้มันจะมีซีลอีกตัวหนึ่งลูกยางนะครับเดี๋ยวถอดให้ดูกันนะครับเกิดการรั่วนะครับทำให้น้ำมันเฟืองท้ายนะครับนี่เต็มดูครับ เต็มผ้าเบรกเลยครับบานนี้ นี่ อยู่ในจานครับ เบรกบยูนะครับบานนี้ล้อหลังฝั่งขวา ก็ ตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับอันดับแรกก่อนจะลื้อนะครับ นี่ครับน้ำยาล้าง อาบน้ำก่อนครับเพราะว่า ถ้าไม่ล้างเปื้อนนะครับสกปรกนะครับ นี่กระมังตรงจังหน่อย นะครับ มันจะมีเราต้องยกดุมออกมาก่อนนะครับซีลมันจะมีซีลอยู่ตรงเสื้อเพลานะครับ ให้ถอดซีลออกมาเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ลูกค้าว่าเบรกแตกนะครับก็ไม่แตกนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็ นี่ ฝั่งนี้โอเคนะครับไม่รั่วนะครับนี่แห้งนะครับ เบรกหลังต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่รั่วนะครับแต่คันนี้ก็คือเบรกหลังก็ไม่เคย ถอดตั้งนะครับหรือว่าล้างทำความสะอาดนะครับก็จะเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับประสิทธิภาพเบรกหลังนะครับอย่างน้อยเช็คนะครับต้องเช็คแต่ว่าคันนี้โอ้นี่ฮะ เรียบร้อยครับเบรกหลังฝั่งนี้หมดนะครับกินไม่เสมอด้วยครับนี่ฝั่งนี้เหลือเยอะนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรกก็คือจะมีวิธีตัวตั้งนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งตัวเขี่ยนะครับ เขี่ยให้ก้ามเบรกทางออกมานะครับ ก้ามเบรกจะทางออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้มันสีกับจานเบรก เพราะถ้าระยะห่างผ้าเบรกตัวเนี้ยเวลาเหยียบ นะครับ เวลาผ้าเบรกเนี่ยครับใกล้จะหมดระยะห่างถ้าห่างเยอะๆนะครับ หรือสังเกตง่ายๆคือผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกมันจะสูงเอ้ยเบรกมือจะสูง ขันเบรกมือสูงนี่ครับให้สังเกตเลยผ้าเบรกหลังห่าง หรือผ้าเบรกใกล้สิเบิดนะครับพอผ้าเบรกเบิดปั๊บนี่ครับต้องมีตัวตั้งนะครับ ตั้งออกมาเรื่อยๆ ถ้าตั้งออกมาแล้ว ผ้าเบรกหมดแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาเหยียบถ้าไม่ตั้งเลยนะครับ มันจะเกิดระยะห่างแล้วเบรกเบรกเวลาเหยียบเบรกแล้วเบรกมันจะจมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาการคันนี้นะครับ ตรวจสภาพไม่ผ่านนะครับ ตั้งเบรกหลังใหม่ แล้วก็มี น้ำมันเฟืองท้ายรั่วนะครับ มา ก็รับครบจบให้ครับผมกับผมช่างบิ๊กแห่งเฟิร์สการยางครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ